Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดจะเดือดสุดจะเร้าใจนะครับผม ผมก็กลับเข้ามาแต่เช้าเลยนะวันนี้ <laughs> ตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยนะก็ ต้องฟิตร่างกายหน่อยแล้วก็ต้องฟาร์มให้จัดหน่อยนะเพราะว่าลีกจะเริ่มวันพฤหัสนี้นะครับ ลีกเร็วอีกแล้ว <laughs> ลีกมาเร็วแต่ว่ายาวนานอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผมเห็นภาพเงาแล้วเอ้ยผมภาพเงายังไม่เห็นนะครับแต่เห็นภาพพื้นหลังแล้วนะเป็นรูปภูเขานะครับ ภูเขาสองลูก โดยประมาณนะ <laughs> ภูเขาสองลูกแล้วก็ภูเขาสูงอ่ะพูดเลยว่าภูเขาสูงเดาว่าน่าจะเป็นนกนะแต่ที่แน่ชัดเลยนะคือใช้ไดโนเสาร์ตีนะครับแต่ว่าจะบังคับอะไรหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยนะเพราะว่ายังไม่เห็นภาพเงาของไดโนเสาร์นะแต่เห็นแต่ภาพพื้นหลังนะอ่ะ มาลุยแพ็กกันดีฝ่านะครับเช้าๆนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มเอ้ย Monster Deep ก่อนดีฝ่าเฮ้ยไม่มี3ยกเองอ่ะ แจ๋ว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  <laughs> อันนี้เดี๋ยวค่อยตีกันแล้วกันนะครับเดดโนทัสนะ จัดจัดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จัดจัดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเย็นๆค่อยเล่นละกันเดดโนทัสนะไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็เอ้ยอะไรเนี่ย วันไหนเนี่ยพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้นะครับโอ้โหน่าเล่นสุดๆ <laughs> ที่น่าเล่นเพราะว่าได้การ์ดวิบวับไงแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมโอเคไปลุยแพ็กการ์ดน้ำกันก่อนแล้วกันนะ Monster of the Deep แล้วกันลุย เชิญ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 โอ้โหงี้ยิ่งง่ายเลยอ่ะ เรียกว่าโอ้โห อยากให้การ์ดฉันเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย แต่ต้องมีเลือดหน่อยนะถ้าไม่มีเลือดไม่ได้นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เต่าขนองโอเค โอ้โหเอาเต่าไปยังเยอะไปด้วยซ้ำ <laughs> ล้มตัวแรกมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งมี500เอง เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ไป โอเคแค่นี้ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะไหวสุดๆแล้วอะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้สลับกันสลับกันเอาตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ อ๋อมา พร้อมแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ damage น้อยเกินไป <laughs> โอเคถ้าอย่างเงี้ยไหวแน่นอนเลย300,000นะครับไม่รู้ผมจะผิดพลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเอาบ้าอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> ให้มันรู้กันไป ป้องกันไหมไม่ต้องป้องก็ได้เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไอ้มายุริ มายุอิซอรัสใช่ไหม <laughs> มานี่ได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับไม่กล้าโจมตีเยอะเพราะว่า เหนื่อยไง <laughs> มันจะเหนื่อยนะจะบอกให้มันจะเจ็บห่างนะที่ฟาดมานะครับนี่มันแข็งยิ่งกว่าภูผา เรียกว่าเหล็กเส้นเลยทีเดียว อะไร เห็นไหมบอกแล้วอย่ามาฟาด ฟาดแค่นี้ไม่สะเทือนมาเก็บ stack ได้หรือยัง <laughs> ถ้าแกเก็บ stack ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้แกเอง มายุอิโซลัส <laughs> โจมตี3นะผมโดนจังๆนะ โหยเจ็บเหมือนกันตรงนี้ ดอกนี้นี่เน้นๆโจมตี1โจมตี2เฮ้ยพอเลยอะมันเหลือ stack ไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับช่างมันดีกว่า <laughs> เหลือไม่เหลือก็ช่างมันเอาไม่เหลือเลยว่าตายซะงั้นน่ะ ตามเรียบร้อย ไม่น่าจะเหลือไปตัวหลังก็ได้มี144ไม่เหลือนะครับโค่นผมไม่ได้เนี่ย144เอ้ยโจมตี3ยิ่งโค่นไม่ได้ใหญ่ อีรัสโมซอรัสนะครับ ชื่อเหมือนกับพวกไอ้นี่เลยทีเดียว สัตว์โลกล้านปีนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3วิพอแล้วว่าโจมตี3โจมตี4เพื่อ stack แล้วเก็บไว้4นะให้เพื่อน <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหแข็งแกร่งไปแล้ว เอามาตัวเดียวพอแล้วมึงเนี่ยความจริงผมป้องกันแล้วส่วนก็ได้เนี่ย จริงป้องกัน3แล้วเก็บไว้1ก็ได้ไว้ส่วนนะครับ เอ้ยโจมตี2ตายแล้วเนี่ยโอ้โหรู้งี้ป้องกัน1ก็ดีอะ <laughs> บอกแล้วไม่เชื่ออะสือ แต่ชนะแล้วนะครับง่ายจัดๆเลย แล้วมี3ยกเองอะใครไม่ตีนี่โง่สุดๆเลยเนี่ยว้า ตายซะ <laughs> บินขึ้นไปโชว์ความผิวไหวดังใส่น้ำนี่นะ โอ้โหกระแทกอย่างแรง อย่างแรงและจริงจัง โอ้โหได้40เลยอะฝั่งนั้นแข็งแกร่งไงฝั่งนั้นแข็งแกร่งหรือเราแข็งแกร่งก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่อนให้หน่อยก็ได้ เฮ้ยรู้สึกว่าวันสองวันวันนี้รู้สึกว่าแพ็คนี่มันจะง่ายๆทั้งนั้นเลยมันไม่ค่อยมีแพ็คยากๆเท่าไหร่นะครับผมก็จะเอาเป็น เอาแอมโมไนท์ไปไหมไม่ได้นะมันมี400มันมาถึงนี่ มันซ่วมเราได้เลยนะมันซวบเราตายเลยนะ เฮ้ยเราไม่มีธาตุไอ้นี่ที่แบบว่าเลือดเยอะๆหน่อยอ่ะ ไม่มีเลยว่ะ โอ้ยมีแอมโมไนท์ไปก็มันก็จะแข่งเกินไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวยังไงเราป้องกันหนึ่งเรายังเก็บ stack ได้นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันโหมี91เองแอมโมไนท์ตัวนี้ <laughs> ไม่มันน้อยอย่างเงี้ย ไม่เอามันน้อยเกินไปนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาเฮ้ยเราไม่แพ้ธาตุนี่อย่างนี้มันก็ซวบเราไม่ได้อะดิ เนอะ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจมันซวบเราไม่ได้แน่ๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ พอมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเราก็จะเอาน้ำต้องมีน้ำต้องมีน้ำไม่ได้เลยหิวน้ำแล้ว <laughs> ต้องกินน้ำกันซะหน่อยเฮ้ยธาตุน้ำเรากระจอกไม่มีเลยเหรอมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาโอ้โหดูพลังดิผมไม่อยากเอาไปเลยอะเอาไปก็ชนะเลยอะชนะแบบเน้นๆน่ะ แล้วก็ถ้ำเอาดาโก้ไปดีกว่ามั้งจัดการให้หมดเลยดีกว่ามั้ง เอาดาโก้ไปดีกว่า แต่เลือดไม่มีเลยนะ <laughs> แต่ช่างมันฝั่งนู้น damage ก็ไม่มีเหมือนกันเลย <laughs> มี137นะครับ มันจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านี่แหละคือประเด็นนะครับ ป้องกันก่อนเดี๋ยวเราตายนะถ้าเราไม่ป้องกันนะมันเปลี่ยนมาซวบเราตายเลยนะจะบอกให้ไม่ตายนะเปลี่ยนมาซวบมันมีแค่400เองจำได้นั่นไง <laughs> แต่เราโดน2ตะเกียเรามีสิทธิ์ตายโอเค ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันรู้อยู่แล้วว่าแกจะทำอะไร ถึงแกจะเป็นปลาโบราณแต่ฉันก็เป็นต้องเรียกอะไรหมึกหอยโบราณเหมือนกัน ดังนั้นแค่ประสบการณ์พอกันซึมทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เอ็กฟาตินัสนะซิกฟาตินัสดินะซิฟาตินัส <laughs> เรียกชื่อผิดเลือกถูกเดี๋ยวนั้นแหละเดี๋ยวน้อง FC ก็ถักอีกนะ มาเลยใส่ก็มากระพงขาว แต่แกแน่จริงแล้วก็โจมตีแค่หนึ่งโอ้โห ผิดหวังมากโจมตีแค่หนึ่งนี่นึกว่าแกจะแข็งแกร่งวันนี้แกทำได้แค่นี้เองเลยกระพงขาว เอาดิถ้าโจมตี3อะฉันส่วนเลยทีเดียวจะบอกให้ โจมตี3จริงๆด้วยโอ้โห ใจมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆ <laughs> ผมข้ามเลยดีกว่ามาโมโหเลยนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3โอ้โหต้องใช้ stack เยอะเลยอ่ะ4โจมตี4โจมตี5ไปเลยยังไงก็ชนะอยู่แล้วเราแข็งแกร่งสุดๆตายซะ นี่นะกระแทกตามเปลี่ยนตัวมาโจมตีดีฟ่าสภาพนี้หมด stack ไปต้อง5โอ้มี4กล้าโจมตีไหม4อ่ะ ไม่กล้าว่าโอเค เมื่อมันไม่กล้าผมก็จะเอา <coughs> ต้องเอาเฉลยสงครามไม่ใช่ <laughs> เอาตัวแพ้ทางไปดีกว่าโอเค ยังไงก็ยังโอเคฝ่านะครับแล้วก็เรียก stack ของมันให้หมดนะครับ นะป้องกัน2มี6สินะนั่นแน่ <laughs> โจมตีไม่ดีฉันไม่ตายนะจะบอกให้ โจมตี6ตายสิครับสภาพนี้อยู่ได้ยังไง ไปแล้ว โอ้โห 1,300เลยต้องโจมตีเยอะเลยเนี่ยอย่างน้อยๆต้องโจมตียัน5เลยเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5ยังไม่พอ <laughs> โจมตี6ไปเลยโอเค ยังไงฝ่ายนู้นต้องโจมตี3แน่ๆนะครับซึมเพราะผมเหลือ2ไง ยังไงต้องโจมตีมากกว่า3อย่างแน่นอนไม่มีต่ำกว่านั้น โอ้โห173โจมตี3แค่นั้นวะโอเคแต่ก็ได้อยู่แค่3ก็พอแล้วนั่นไงโจมตี3โหตัวสุดท้ายดาโก้เลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลย <laughs> แอลโมไนท์มันอ่อนไป ค่า damage มันน้อยจะจัด แต่ว่าก็สบายไงสบายบื้อแล้วแค่นี้ก็ล้มได้ง่ายๆนะครับโชว์ท่าควงหน่อยดาโก้ ควงไหมไม่ควงนะวิ่งไปโมงโมงตรงๆ <laughs> เรียบร้อยชนะไปแล้วนะครับนี่ไงมาควงตอนชนะไปแล้วนะ <laughs> เอ้ยบินใหญ่อะ อย่างกับเครื่องบินเลยทีเดียวเครื่องบินน้อย เอ้ยมันจะจบเร็วนะคลิปนี้รู้สึกว่า แต่ผมไม่นั่นเด็กดื้อแน่นอนโอเคเพราะว่าไม่มีอารมณ์เช้าๆมาดื้ออะไรตอนนี้จริงๆก็น่าไปเล่นเหมือนกันนะได้ DNA จะจัดเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะมายกสุดท้ายแล้วนะครับในการชิงการ์ดทองแสนวิแบบดูดิ มันเลือกมาไม่แข็งเลยสักตัวโอ้โห มีเอาหัวเรามีแต่ตัวแข็งๆทั้งนั้นเลยตายแล้วเราจะทำไงดีวะเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาโหเลือกแบบไม่ต้องคิดเลยมึงเนี่ยแล้วก็เอาเหมือนมันเอาเหมือนมันเนอะเราจะเป็นจุดอ่อนก็ตัวนี้แหละ <laughs> ตัวนี้แหละจะเป็นจุดอ่อนของเรา700 700ตัวนี้มีแค่400 400เอา415ไหมไม่เอาดีฟ่าเอาตัวนี้แหละโอเคให้เหมือนมันเลย โห300,000เลยเนี่ยทีแรกมัน40,000ไม่ใช่เหรอยกแรกเฮ้ยหรือว่าเราจำผิด <laughs> อาจจะใช่เราอาจจะจำผิดก็ได้นะครับตัวนี้มี300เพิ่ม2เป็น5ไม่อะไรทั้งนั้นมาเลือดเราเยอะไง จะไปกลัวมันนี่มันก็เรื่องยากอะเนี่ยสภาพนี้ ไม่โหดเท่าไหร่เลย ค่อยโหดหน่อยตัวนี้ <laughs> โจมตีหนึ่ง โอ้โหมาเพื่อแพ้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเอง <laughs> ไม่อยากพูดเลยว่ามาเพื่อแพ้โดยเฉพาะเปลี่ยนตัวโอ้โหโจมตีทีเดียวก็แทบตายแล้วเนี่ยโจมตี1 2สบายตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะวัดกันที่ stack กันไปเลยผมอาศัยเด็กเร็วไว้ก่อนโอเคมี400ยังไงก็ต้องโจมตี2หมด stack เห็นไหมคำนวณมาเป๊ะ ไม่ใช่นายมันลุย <laughs> โอเคอัศ ตายโหแล้วชนะธาตุด้วยผมเป็นไงวางตัวดีอ่ะ โจมตี3 <laughs> โจมตี1โจมตี2อุ้ยไม่ถึง ก็เลยต้องหมด stack เหมือนกันตายซะนี่นะเรียบร้อย เนี่ยทีเนี้ยมันเหลือโจมตี2เองนะครับ ปัญหาตรงนี้แหละโอเคแต่มันเหลือ1ไงเรามี4อ่ะชนะแน่ๆ <laughs> นั่นไงเห็นไหมซึม ตายไปเต่าขนองโอ้ไม่ได้เจอฉลามสักตัวเลยวันนี้ ฉลาม มีแต่ฉลามของเราไม่มีฉลามของมันเลยเอาหัวโขกมาเลย เอาง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ตรงไม่ตายไม่ต้องละนี่นะเรียบร้อย ลีลาไปก็ใหญ่ ใหญ่อะไรดี <laughs> ไม่ใหญ่ไม่เยยแล้วขอการเถอะ ใหญ่ชักช้าเสียล่ำไรนั่น <laughs> ก็ยังไปต่อเขาอีก <laughs> มา ตัวที่อยากได้ก็อยากได้ตัวที่ยังไม่ได้นั่นแหละนั่นก็คือตะโขงนั่นเองนะปัดจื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 ดเลยไปแล้วว่าตะโขงเฮ้ยได้ตัวนี้ก็ดีนะโอเค <laughs> อยากได้จัดๆเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้เจมยุงซื้อนะ อ่ะสำหรับ คนที่รอลีกก็วันพฤหัสนี้นะครับมาแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเฮ้ยได้50แบงค์เจ๋วแจ่มสุดๆก็ พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าตัวอะไรแต่เป็นตัวอะไรก็สู้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าการที่จะเก็บไดโนเสาร์ให้ครบก็ต้องเล่นทุกลีกนะครับต่อให้มีแล้วก็ต้องเล่นนะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ DNA ซื้อเยอะไง ถ้าเอากันจริงๆนะเพราะว่าพอเราตีลีกไปด้วยก็ได้ DNA ไปด้วยนะบางทีก็บางลีกก็คุ้มนะบางลีกก็ไม่คุ้มเท่าไหร่แบงค์เขียวอะเสียแบงค์เขียวแต่ว่า มันยังดีกว่าใช้ DNA ซื้อนะโอ้โหบางที 40,000 50,000 นะครับตัวหนึ่งนะอ่ะพอดีฝ่านะเช้าๆก็เอาแค่นี้ละกันถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย